ลุยมาแล้วครับทางด้านของณชนนท์ ข้างหลังมีประคองอยู่ครับอิทธิมนต์ ทิพเนตรอิทธิมนต์โอ้โหแล้วแตะลอดขามาครับอิทธิมนต์แล้วซัดเองลูกนี้แล้ว 1-0 เลยครับทางด้านของอัสสัมชัญศรีราชาขึ้นนำครับ โอ้โหเอาแล้วครับมีประตูตั้งแต่ในช่วง 15 นาทีเศษๆเลยครับจากอิทธิมนต์ทิพเนตร ดูครับ โอ้โหจังหวะนี้ขึ้นมาของณชนนท์ครับ แล้วดูครับอิทธิมนต์ความสามารถเฉพาะตัวครับโอ้โหไฟหลอกแล้วแตะลอดขามาเลยครับกฤษฎากรสูงเนินเสียท่าและยิงแสกหน้าทางด้านของเอริกซานาโดเข้าไปครับ ดูครับอิทธิมนต์
ผู้ประตูให้กับ
โอ้โหเนี่ยแตะลอดขาเลยครับ
โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา
ก่อนที่มาแล้ว
ผู้เล่นหมายเลข 7 อิทธิมนต์
ซัดผ่านทั้ง ธิติพงษ์เกื้อมิตรครับ
ทิพเนตร
แล้วก็ ผ่านเอริกซานาโดเข้าไปครับ 1-0 ครับอัสสัมชัญศรีราชาขึ้นนำไปแล้วครับ โอ้ความสามารถเฉพาะตัวครับ นี่ครับทางด้านของอิทธิมนต์ทิพเนตรครับ ก็เป็นคนเล่นที่เล่นได้โดดเด่นอยู่แล้วนะครับความสามารถเฉพาะตัวไปกับบอลได้ดีอยู่แล้วครับอิทธิมนต์